สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม อิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง รายการที่ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินด้วยการลงทุนหุ้นเด้งนะครับ เพราะว่าการลงทุนหุ้นเด้งไม่ใช่การลงทุนเพื่อการเก็งกำไร แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ วันนี้มาสู่ อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ผมให้ชื่อตอนนะครับว่าไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องปันผลเป็นหุ้น คลิปเดียวจบง่ายๆเลย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นที่มันจะปันผลเป็นหุ้นนะครับ มาดูคลิปนี้คือจบทันทีนะครับ ที่เหตุผลว่าผมนำคลิปนี้มาใส่ในรายการ ก็เพราะว่านะครับหุ้นที่ผมลงทุนเป็นหุ้นหลักอ่ะ เขาจะมีปันผลเป็นหุ้น ดังนั้นนะครับ เวลาที่เขาปันผลเป็นหุ้นอ่ะ ผมก็จะคำนวณสูตรแล้วก็จะยกคลิปนี้มาให้เพื่อนๆดูเลยนะว่า ตอนนั้นอ่ะราคามันจะเท่าไหร่ แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างที่ผมคาดการณ์เอาไว้นะ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับใช้กับหุ้นตัวอื่นของเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาพบกับเนื้อหาได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มันมีคำถามนะว่าทำไมต้องปันผลเป็นหุ้น เออ คือเวลาที่บริษัทนะครับ มีผลประกอบการดีนะ เขาจะปันผลได้สองแบบ คือหนึ่งปันผลเป็นเงินสด ก็คือจ่ายเงินสดทั่วๆไปอย่างที่เราได้รับกันนี่แหละ กับสองปันผลเป็นหุ้น อันนี้จะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากข้อแรกเรียบร้อยแล้ว ปันผลเป็นหุ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะ เกิดจากที่บริษัทเนี่ยอยากที่จะนำเงินที่เราจะปันผลให้ผู้ถือหุ้นอ่ะอยากที่จะเติบโตมากขึ้น เขาก็เลยนำเงินตรงจุดเนี้ยบอกว่าผู้ถือหุ้น อ่าผมขอไม่ปันผลเป็นเงินสดได้ไหมเออแต่ว่าอยากจะเอาเงินตรงจุดนี้ไปขยายกิจการให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ให้อะไรพวกท่านๆเลยมันก็จะดูไม่ดี คือถ้าเกิดอยู่ดีก็บอกว่างดปันผลมันก็จะดูไม่ดี ดังนั้นบริษัทก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นผมจ่ายปันผลเป็นหุ้นให้แทนนะ ดังนั้นนะครับการปันผลเป็นหุ้นน่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมต่อไปได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ พอปันผลเป็นหุ้นแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยนะ ข้อหนึ่งราคาก่อนปันผลเป็นหุ้นเป็นอย่างไร โอ้อันนี้ผมตอบไม่ได้นะ แล้วแต่หุ้นนะครับผม อันนี้ข้อนี้เป็นข้อที่ยากมาก แต่ส่วนใหญ่นะ ก่อนที่จะปันผลเป็นหุ้นนะราคามันจะขึ้นไประดับหนึ่ง เพื่อให้เวลาปันผลเป็นหุ้นน่ะ ราคามันจะตกลงไม่มาก อันนี้คือข้อสังเกตของผมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ราคาหลังปันผลเป็นหุ้นน่ะ อันนี้ลงแน่นอน แต่จะลงขนาดไหนเนี่ยมีสูตรคำนวณให้ เดี๋ยวเราไปนั่งดูกัน แล้วก็ไปนั่งดูรูปแบบของการปันผลเป็นหุ้นกันว่า หลังจากปันผลเป็นหุ้นน่ะเขาคำนวณราคากันอย่างไร อันนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็หลังจากปันผลเป็นหุ้นจะต้องดูอะไรบ้าง เออ นี่ข้อนี้ก็น่าสนใจนะ อันดับแรกนะครับ เมื่อปันผลเป็นหุ้นต้องยอมรับนะครับว่าจำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้น ถ้าจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับกำไรต่อหุ้นจะต้องลดลงแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่จะต้องดูต่อเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ หลังจากปันผลเป็นหุ้นน่ะ ทุกคนจะได้หุ้นเท่ากันหมด สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า dilution effect อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ดังนั้นนะครับ การปันผลเป็นหุ้นน่ะ ทุกคนนะจะโดนแจกหุ้นเท่ากันหมดในอัตราส่วนเดิม ดังนั้นน่ะมันจะไม่เกิดผลอะไรขึ้นเลย อ้าว แล้วไม่เกิดผลอะไรขึ้นเลย แล้วบริษัทก็ทำเพื่ออะไร มันมีหลายเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องจิตวิทยา ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าบริษัทเนี่ยอยากจะนำเงินตรงจุดนี้นะ ไปขยายกิจการ แต่ไม่มีอะไรให้นักลงทุนเลย มันก็จะดูไม่ดีสองนะครับ อาจจะต้องการเพิ่มสภาพคล่องหุ้น หุ้นบางตัวนะครับ ราคาแพงมากๆ แล้วก็สภาพคล่องไม่น้อย ดังนั้นอ่ะการปันผลเป็นหุ้นเนี่ยจะทำให้หุ้นในตลาดมีมากขึ้น แล้วราคาลดลงมันเป็นด้านจิตวิทยาในการลงทุน อันเนี้ยเป็นจุดที่อยากให้นักลงทุนได้รู้เลยนะ ว่าการปันผลเป็นหุ้นอ่ะถ้าเกิดนับกันตรงๆเลยนะ แทบไม่ค่อยมีผลอะไรหรอก เพราะว่าทุกคนได้เท่ากันหมด <laughs> อันนี้คือสิ่งที่อยากให้รู้ย้ำตรงจุดนี้เลยนะครับ แต่มันเป็นข้อดีคือมันเป็นเรื่องจิตวิทยาการลงทุน ส่วนใหญ่นะ หุ้นที่พอมันเขาเรียกว่าปันผลเป็นหุ้นราคามันจะลดน้อยลง พอลดน้อยลงนะ มันเป็นจิตวิทยาเราว่าเฮ้ยแม่งราคามันถูกลงนะ เราสามารถซื้อได้ง่ายๆ เออ มันก็จะเป็นลักษณะตรงจุดนี้ แล้วก็ของในตลาดก็จะมีเยอะขึ้น บางตัวสภาพคล่องน้อยๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าสภาพคล่องให้นักลงทุนอยากมาลงทุนมากขึ้น ดังนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนเลยนะครับ คือเรื่องจิตวิทยาการลงทุนน่ะ อันเนี้ยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ประเด็นที่ผมเน้นย้ำต่อมาเลยนะครับ คือถ้าปันผลเป็นหุ้นน่ะ เราจะต้องดูตรงจุดนี้เป็นหลักเลยหนึ่งคือต้องดูเลยนะว่าเงินน่ะที่ไม่ได้ปันผลไปหาผู้ถือหุ้นเนี่ย บริษัทเขาเอาไปทำอะไร เออตรงจุดเนี้ยต้องเป็นจุดที่เราต้องไปเจาะเลยว่าเขานำไปทำให้กิจการมันโตขึ้นไหม ถ้าเขาทำไม่ได้จริงๆนะ ก็สู้ปันผลเป็นเงินดีกว่า อันเนี้ยแฟร์ๆเลย แต่ถ้าเกิดว่ากิจการอ่ะเขานำเงินตรงจุดนี้นะ ไปทำให้กิจการมันโตขึ้นแบบชัดเจน ชัดเจนกำไรมากขึ้นแล้วจนทำให้ราคาครับมันเพิ่มขึ้น เพราะตามทฤษฎีนะครับ ถ้ากำไรหุ้นมันเพิ่มขึ้นอ่ะราคาจะเพิ่มขึ้นตาม ดังนั้นอ่ะผม happy นะตรงจุดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบริษัทอ่ะไปกู้ธนาคารอ่ะดอกก็จะแพงดังนั้นอ่ะ ถ้าเกิดเราคุยกันว่าเออบริษัทนะจะเติบโตในรูปแบบนี้ ดังนั้นอ่ะ จึงต้องนำเงินปันผลที่ไม่ได้แจกผู้ถือหุ้นอ่ะ ไปเพื่อขยายกิจการเออเนี่ยรับได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าขยายกิจการให้มันโตมากขึ้นชัดเจนนะแบบ มันเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่เราจะต้องเติบโตเออถ้าเกิดผู้บริหารพูดลักษณะเนี้ยผมก็จะรอติดตามแล้วก็จะให้กำลังใจว่าโอเค ถ้างั้นเราคุณไม่ได้ปันผลให้ผมเป็นเงินสดผมก็รับได้ แต่ผมจะเติบโตไปพร้อมกับคุณ แล้วให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ และทำผลตอบแทนให้ผมอะได้มากขึ้นกว่าเดิมเออเนี่ยผมชอบมาก ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องติดตามเลยนะว่า ที่ไม่ปันผลเป็นเงินสดเนี่ยเออเขานำเงินตรงจุดนี้ไปทำให้กิจการมันโตหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าโตแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะอยู่กับเขา อยากจะร่วมหัวจมท้าย อยากจะเป็นเจ้าของกิจการนั้นอ่ะ ผมว่าเออน่าสนใจ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องตามเนี่ยก็คือตรงจุดนี้เลยนะ แต่คำถามต่อมานะครับ พอปันผลเป็นหุ้นแล้วนะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมต้องขออนุญาตยกตัวอย่าง pattern มาให้ดูนะครับ พร้อมสูตรคำนวณให้ด้วย เออเนี่ย เชื่อเลยนะว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะมีหุ้นที่ปันผลเป็นหุ้นได้มามาดูคลิปเนี้ย เพื่อนๆจะคำนวณเป็นอย่างแน่นอนนะครับ มา มาดูกันว่า pattern มันเป็นยังไง ตัวนี้นะครับเป็นสูตรคำนวณเลยนะครับ คือราคาที่ควรจะเป็นหลัง เอ็กซ์ ดี ก็คือราคาที่จะเป็นนะ หลังจากวันที่เขาปันผลเป็นหุ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คือวัน เอ็กซ์ ดี คือวันที่ถ้าเกิดเราซื้อ หุ้นตัวนี้จะไม่ได้รับปันผล จะเท่ากับจำนวนหุ้นก่อนปันผล คูณด้วยราคาวันสุดท้ายก่อน เอ็กซ์ ดี หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังปันผล ฟังสูตรเนี่ยอาจจะงงนะ แต่เดี๋ยวไปดูตัวอย่างแล้วจะเข้าใจมากขึ้น ยังไงผมขออนุญาตยกสูตรนี้ไปนะ แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้น ก่อนอื่นเลยนะครับผม รูปแบบของการปันผลเป็นหุ้นจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นหุ้นหนึ่งตัวนะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างมา ไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเป็น case study ในอดีต แต่ก็อดีตใกล้ๆนี่แหละ ผมเชื่อว่าเคสเนี้ยน่าจะเป็นเคสที่น่าสนใจ ให้เราเปรียบเทียบเคสต่อมาได้นะครับผม หุ้นตัวนี้นะครับเขาจะต้องปันผลเป็นหุ้น อ่า เพราะเขามีเหตุผลว่าเขาอยากได้เงินสดอะไปขยายสาขาให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหุ้นลักษณะเนี้ยผมก็ว่าเอออ้าว เห็นด้วยอ่ะผมเห็นว่าคุณโตจริง คุณนำเงินตรงจุดนี้ไปขยายสาขาแบบนี้หลายรอบแล้ว แล้วมันโตชัดๆอ่ะผมรับได้ อันนี้คือจุดแรกนะว่าเราต้องรับได้ก่อนว่า เออ เขาไม่ปันผลเป็นเงินสด แต่เขาจะให้คุณในผลตอบแทนของการขยายสาขาที่ชัดเจนอ่ะถ้ารับได้แล้วเรามาดูต่อเลย หุ้นตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ ดี วันที่ สี่ มีนาคมปี หกห้า ความหมายของมันคือถ้าเกิดเราซื้อหุ้นวันที่ สี่ มีนาปี หกห้า เนี่ยจะไม่ได้รับหุ้นปันผล ดังนั้นอ่ะวันนี้ราคาจะลงมาก แต่ถ้าเกิดเราซื้อวันที่ สาม มีนาได้ไหม ตอบว่าได้ ดังนั้นนะครับ วันที่ สาม วันที่ สอง วันที่ หนึ่ง ก็ยังได้อยู่นะครับ หุ้นตัวนี้ปันผลเป็นหุ้น ห้าต่อหนึ่ง ความหมายของมันคือถ้าเกิดเรามีหุ้นเดิม ห้า หุ้นจะได้หุ้นใหม่ หนึ่ง หุ้น อ่า นี่คือจำไว้ได้นะ ถ้าเรามีหุ้นเดิม ห้า หุ้นจะได้หุ้นใหม่ หนึ่ง หุ้น แต่หุ้นแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะ ต้องย้ำก่อนนะครับ บางตัวจะเป็น สิบต่อหนึ่ง บางตัวจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง อะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นอ่ะ ข้อมูลตรงเนี้ยจะมีที่ข่าว ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นปันผลเป็นหุ้นนะครับ แล้วเราก็ไปดูได้ ส่วนวันที่จ่ายปันผลเขาก็จะบอกว่าเป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นปันผลเนี่ยเขาก็จะมาเข้าในพอร์ตเราเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ส่วนเขาจะมีเงินด้วยนะ เงินที่ปันผลเป็นหุ้นเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองสอง เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ อันนี้เพื่อนๆไม่ได้แน่นอน บริษัทจ่ายให้เรา เออ จ่ายเป็นภาษีให้เรา ดังนั้นตรงจุดเนี้ยเราจะไม่ได้รับเงินปันผลเป็นเงินสดนะ แต่เขาจ่ายให้เราเพื่อ เราอ่ะได้รับหุ้นมาแล้วอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเสียภาษีอีกต่อหนึ่งดังนั้นน่ะจำไว้เลยว่าได้ห้าต่อหนึ่งนะใน case study นี้ถ้าเป็นสูตรนะครับผมขออนุญาต พาไปดูคำนวณเล่นๆก่อนนะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเวลาเขาคำนวณอ่ะเขาคำนวณกันยังไงกันคือตัวใบเยี่ยเขาปันผลห้าต่อหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นน่ะจำนวนหุ้นเดิมก่อนปันผลตรงนี้จะเท่ากับห้า นี่นึกออกไหมคูณด้วยราคาวันสุดท้ายก่อน เอ็กซ์ ดี ก็คือราคาวันที่สามมีนาคมนะครับผมหารด้วยจำนวนหุ้นหลังปันผลก็คือห้าบวกหนึ่งก็คือหกเนี่ยเข้าสูตรปั๊บจะรู้เลยว่าราคาวันนั้นน่ะควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้คือติดสูตรไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปดู case study จริงแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจตรงจุดนี้มากขึ้น ตัวนี้นะครับเป็น case study จริงเลยนะเคสนี้เขาบอกว่าเขาปันผล เอ็กซ์ ดี นะครับวันที่สี่เดือนสามปีหกห้าสังเกตดูนะสี่เดือนสามปีหกห้าราคาจะลงนี่ลงเยอะพอสมควรเลยนะแต่ไม่รู้ว่าที่ลงเนี่ยมันได้กำไรหรือขาดทุนนี้เราไม่รู้นะแต่รู้ในใจว่าเฮ้ยมันลงนะแล้วก็ราคาปิดก็คือ ยี่สิบจุดหกศูนย์ แต่ก่อนที่จะปันผลเป็นหุ้นผมให้เพื่อนๆสังเกตนะ ตอนวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกห้านะครับ ราคา ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ นะก่อนปันผลเป็นหุ้นส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกทั้งหมดนะจะมีคล้ายๆกันคือพฤติกรรมแบบนี้คือราคามันจะพยายามขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งวันใกล้ๆอ่ะยิ่งขึ้นหนักๆเลยอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะอันนี้ต้องไปคิดกันเองมันมีหลายปัจจัยที่เป็นให้เป็นแบบนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่แพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้แล้ววันสุดท้ายนะก่อนวันที่จะปันผลเป็นหุ้นก็คือวันที่สามเดือนสามนะครับปิดในราคา ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทเพื่อนๆจำราคาไว้นะ เดามาเข้าสูตรคำนวณกันนะครับผม สูตรคำนวณเมื่อกี้นะครับราคาที่ควรจะเป็นหลัง เอ็กซ์ ดี นะจะเท่ากับจำนวนหุ้นเดิมก็คือห้า อ่าคูณด้วย ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับหารด้วยหกอ่ะเรามานั่งคำนวณกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขก่อนผมก็จะเอาห้าไปคูณกับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซึ่งเป็นราคาปิดนะครับหารด้วยหก จะเท่ากับราคานะครับที่ควรจะเป็นก็คือ ยี่สิบจุดห้าแปด ดังนั้นน่ะวันที่สี่นะครับมันต้อง dilution เหลือ ยี่สิบจุดห้าแปด เพื่อนๆมีตัวไหนลองมานั่งคำนวณนะถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่ปันผลเป็นหุ้นนะแล้วลองไปดูราคาไปกี่กัน ราคาปิดนะครับวันนั้นนะครับ ยี่สิบจุดหกศูนย์ ถามว่าเพื่อนๆน่ะถือหุ้นจากวันที่สามไปวันที่สี่ถามว่าได้กำไรไหมต้องตอบนะได้กำไรนะเพราะราคาจริงๆอ่ะที่ควรจะเป็นคือ ยี่สิบจุดห้าแปด แต่ว่ามันปิด ยี่สิบจุดหกศูนย์ เลยดังนั้นอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยราคาเนี่ยถึงมันลดลงตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเรายังบวกอยู่เดี๋ยวหุ้นปันผลมันจะเข้ามาเองทุนศูนย์บาทจะเข้ามาเองดังนั้นอ่ะรูปแบบอย่างเงี้ยเราก็จะสบายใจแล้วถ้าเกิดเราคำนวณเป็นโอ้วันนั้นเรา ราคามันลงเยอะเราก็จะรู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันก็คือราคาเดิมดีไม่ดีเนี่ยปิดบวกมากขึ้นด้วยดังนั้นสบายใจเลยแล้วก็รูปแบบอะส่วนใหญ่นะถ้าเกิดกิจการมันดีนะมันจะพยายามขยับราคาขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะเป็นรูปแบบส่วนใหญ่นะต้องย้ำว่าส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นที่กิจการไม่ดีมันก็จะไปตามนั้นแหละอันนี้ก็เห็นชัดเลยนะว่าราคามันก็เริ่มขยับขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลยปัจจุบันผมจำราคาตัวนี้ไม่ได้นะน่าจะยี่สิบกว่าๆแต่ว่าถ้าเกิดใครถือผ่านตรงจุดนี้ต่อให้ dilution ก็ตามก็ยังน่าได้กำไรอยู่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าถามว่ามันเกิดผลประโยชน์อะไรกับหุ้นไหมด้านกำไรต่อหุ้นจริงๆนะต้องถามว่าไม่ได้เกิดเลยนะคือกำไรต่อหุ้นนะต้องไปวัดกันที่กิจการเลยว่าเขาขายดีขึ้นไหมแต่สิ่งที่เกิดเลยคือด้านจิตวิทยาอันนี้ชัดเจนมากคือเกิดมากๆเลยคือราคามันลงปั๊บทุกคนดูเห็นว่าถ้าเกิดคำนวณไม่เป็นนะเห็นว่าเฮ้ยมันถูกเราต้องซื้อซื้อซื้อทั้งที่ตามจริงอ่ะถ้าเราอยู่เฉยๆนะเราอะได้กำไรตลอดเลยเอออันนี้คือสิ่งที่อยากให้เพื่อนนักลงทุนระยะยาวได้ทราบนะครับผมว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละ pattern รูปแบบมันก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นนะครับผมผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆอ่ะน่าจะคำนวณเป็นแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งละกันตัวเนี้ยชื่อหุ้นว่าติดล้อเออบอกได้เพราะว่าเป็น case study ที่ยังไม่ถึงเขาจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบแปดเมษายนปีหกห้านะครับผมโดยเขาจะปันผลเป็นหุ้นสิบสามต่อหนึ่งก็คือมี หุ้นสิบสามหุ้นจะได้หุ้นใหม่หนึ่งหุ้นนะครับผมดังนั้นน่ะเพื่อนๆก็สามารถคำนวณได้เลยนะถ้าหุ้นตัวนั้นมันปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนผมดูนะยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยราคาปิดยี่สิบเจ็ดเมษายนเท่าไหร่เนี่ยเรามาคำนวณได้เลยแต่ผมไม่ได้บอกเลยนะไม่ได้การันตีว่าในราคาวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ไม่รู้แต่พฤติกรรมส่วนใหญ่อะมันก็จะมีรูปแบบตายตัวอยากให้เพื่อนๆไปลองจับ pattern ดูดีๆนะเออคือผมต้องยอมรับนะผมลงทุนหุ้นด้วยปัจจัยพื้นฐานดังนั้นอ่ะพวกการเก็งกำไรแบบนี้ผมจะไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดให้ผมเก็งกำไรอ่ะผมก็จะพอเดาๆได้อยู่ว่าเออมันจะเป็นแบบนี้นะแต่เราอ่ะดูด้วยปัจจัยพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมเนี่ยคือเป็นสายพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนดังนั้นอ่ะผมจะแนะนำวิธีที่แบบว่าเออพอมันปันผลเป็นหุ้นแล้วเราคำนวณมูลค่ามันเป็นยังไงวิธีแบบนี้มันดีไหมอะไรแบบเนี้ยจะเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับผมมากกว่านะครับดังนั้นน่ะถ้าตัวนี้เป็นสูตรนะวันนั้นจะคำนวณอย่างนี้คือครับราคาวัน เอ็กซ์ ดี ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละนะครับจะเท่ากับ อ่าจำนวนหุ้นเดิมก็คือสิบสาม คูณด้วยราคาวันที่ยี่สิบเจ็ด นะราคาปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะหารด้วยสิบสี่นี่จะนี่จำนวนหุ้นเดิมอันนี้จำนวนหุ้นทั้งหมดก็แค่เนี้ยไม่ว่าเพื่อนๆมีหุ้นปันผลเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะใช้สูตรนี้ปั๊บคำนวณได้เลยดังนั้นอย่าลืมนะไปลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี ปันผลเป็นหุ้นน่ะแนะนำมาดูคลิปนี้เลย จะมีประโยชน์มากๆเออนะ แต่วันนี้นะครับผมภูมิสารภาพนะ ต้องขอตัวไปก่อนในรายการอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจความรู้ดีๆแบบเนี้ยมาติดตามรายการนี้ได้เลย ผมอ่ะชอบรายการนี้มากนะ เป็นรายการที่เราได้แบบแสดงว่าเรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นระยะยาว แล้วก็ได้พัฒนาแล้วก็ได้ปรับความรู้เราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วยังไงพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับผม